อืม แข็งไหม
อืม
ว่าไหล่อะ
แข็งตลอด
ว่าไหล่อะแข็ง
ไม่รู้ไปทำอะไรมา
อืม ได้
ยกของหรือเปล่า
ใช่ ไม่ทำอะไรยกของเลยนะ
กล้ามเนื้อบางคนก็แข็งเราใช้ชีวิตประจำวันนี้แหละหยิบจับนู่นนี่นั่นเราไม่ได้สังเกตหรอกโอ้ไม่เป็นอะไร
อืม แข็ง
แต่ทุกคนน่ะคือร่างกายมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันต้องฟัดเนาะ
ใช่
บ้านนี้
ต้องไปนะฟัดตลอด
โอ้ยดูท่าทางก็
นวดมือหนักได้
แข็ง
แข็งเหมือนกันนะเนี่ยเป็นก้อนเลยอะฟ้า
แข็งไหม
ใช่
รู้อีก
รู้สิเพราะว่าเรานวดบ่อย
อ๋อ นวดบ่อยแล้วมันไม่คลายบ้างเหรอ
มันก็คลายแต่เวลานั้นก็กลับมาอีก
มันก็ดีขึ้นเนาะ
มันเป็นเรื้อรังอืม
บางครั้งการนวดมันก็ช่วยได้ถึงไม่ใช่การรักษาแต่เขาเรียกว่า
ก็ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายในเรื่องการเจ็บปวดได้นะ
อืม ใช่บางทีเจ็บเยอะๆนะถ้าได้นวดหน่อยนะก็จะคลายออกไปความเจ็บ
ดูว่าคนนั้นบางครั้งเขา
น่ะโดน
save เงินมากเลยนะแต่ถ้าเขาเจ็บปวดมาเนี่ย
มันก็ต้อง
มันเป็นเรื่องสำคัญของเขาเลยนะเขา
ใช่
แพงขนาดไหนเขาก็เข้ามานวดกัน
เหมือนกล้ามเนื้อมันจับพอมาได้นวดมันก็คลายออกมันก็จะหายหน่อย
ใช่
พอเราไปทำอีกมันก็เป็น
การนวดก็ไม่ได้ใช้แต่นิ้วนะคะต้องใช้ศอกด้วย
ใช่
นี่ <laughs> ลั่นเลย
นี่ดัง ดังกริ๊กกริ๊กเลยคุณเปรีย
นี่
เห็นไหมนี่
เนี่ยลั่นเลย
มันจับมันจะดัง
แล้วก็ศอกลงอย่างนี้ นะการ ใช้ในการนวดก็จะมีนิ้วมีอุ้งมือมีศอกมีเข่ามีเหยียบมีเท้าด้วยนะคะ5อย่างในร่างกายที่เราจะต้องนวดให้ลูกค้าแต่ต้องใช้เฉพาะจุดเราต้องร่างกายก็คือมี3ส่วนที่ต้องนวดก็คือจะมีในลักษณะว่า scalp neck ส่วนมากคน 80% เขาจะมาในเรื่องเจ็บปวดในเรื่อง scalp neck คือเขาใช้ช่วงแขนนะเยอะเนาะกล้ามเนื้อแขนจะเยอะเสร็จแล้วก็จะเป็น low back low back นี่ก็จะพวกนั่งนานๆหรือพวกที่ต้องสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็จะมา low back เนาะเราก็จะมีแก้อาการ3ส่วนของร่างกายก็เป็น scalp neck low back brain นั่นก็คือ3อย่างนี้ที่จะต้องแก้อาการในการนวด เสร็จแล้ว
สบายไหมคะ
สบายพี่ นี่ป้า
<laughs>
มันสบาย
หลับไปแล้วหลับไปแล้ว
ไม่หลับแต่ว่าสบาย
เนาะ ทำเป็นอาชีพก็ได้เนาะว่าไหม
ใช่